ไข่มุกเม็ดใหม่แห่งอันดามัน แดนสวรรค์ท้องทะเลไทย เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ เกาะที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจแห่งหนึ่งของจังหวัด หนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว การเดินทางไปยังเกาะลันตาในปัจจุบันต้องใช้แพขนานยนต์ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างนาน และมีข้อจำกัดในการเดินทาง ในวันนี้ความหวังของชาวเกาะลันตากำลังจะเกิดขึ้น นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท โครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตา ตำบลเกาะกลาง ถึงตำบลเกาะลันตาน้อย อำเภอเกาะลันตา มีแนวเส้นทางเริ่มต้น บริเวณถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 4206 ตำบลเกาะกลาง ไปบรรจบกับทางหลวงชนบทสายกบ 5035 ตำบลเกาะลันตาน้อย รวมระยะทางตลอดโครงการ 2,240 เมตร ซึ่งโครงการก่อสร้างสะพานเป็นรูปแบบสะพานคานขึง และสะพานคานยื่น ความยาวของสะพาน 1,825 เมตร ขนาด 2 ช่องจราจร จากเดิมต้องใช้เวลาในการเดินทางนานถึง 2 ชั่วโมง เมื่อโครงการแล้วเสร็จ จะลดระยะเวลาในการเดินทางเหลือเพียง 2 นาทีเท่านั้น ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะเริ่มก่อสร้างประมาณปี 2566 คาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จ และเปิดให้บริการในช่วงกลางปี 2569 ภายใต้กรอบวงเงินโครงการทั้งสิ้น 1,854 ล้านบาท
วันนี้นะครับ ผม พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงคมนาคมนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ แล้วก็ท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ได้เดินทางมา ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับโครงการก่อสร้างสะพาน เชื่อมเกาะลันตานะครับ ซึ่งก็เป็นโครงการที่ มีการศึกษามาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเกาะลันตานี่ถือว่าเป็น เกาะที่มีศักยภาพในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ย ใช้การเดินทางในอดีตนี่ก็คือใช้แพขนานยนต์ซึ่ง ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการ ทำให้การเดินทางเนี่ยติดขัดมีอุปสรรคนะครับก็ต้องใช้เวลามากนะครับถึง2ชั่วโมง เกาะลันตาแห่งนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยวซึ่งสร้างในเรื่องของเศรษฐกิจ ให้กับจังหวัดกระบี่เป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่อยู่ที่จังหวัดกระบี่คือท่านสุริพงษ์เนี่ยได้นำเรื่องนี้นะครับไปหารือ ที่กระทรวงคมนาคมนะครับ ก็ผมก็ได้นำเรื่องนี้เนี่ยไปกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับซึ่งท่านก็ต้องการที่จะ ให้จังหวัดกระบี่เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นมรกตนะครับของอันดามันเนี่ย เพิ่มศักยภาพในเรื่องของการที่จะทำให้แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่นั้นสามารถสร้างอาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน ก็เลยมีดำริให้ดำเนินการโครงการก่อสร้างสะพานเชื่อมเกาะลันตาแห่งนี้นะครับ ซึ่งแผนกำหนดการก็คิดว่าจะเริ่มในปี 2566 นะครับแล้วเสร็จในปี 2569 นะครับก็ใช้เงินงบประมาณ 1,854 ล้านบาท นะครับก็เป็นงบผูกพัน 3 ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ปี 66 นะครับ ก็ต้องเรียนครับว่าวันนี้ก็ ดีใจกับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดกระบี่นะครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเกาะลันตานะครับซึ่งโครงการนี้จะสามารถดำเนินการให้เกิดความสะดวก นะครับความรวดเร็วความปลอดภัยในการเดินทางแล้วก็สร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน
เมื่อโครงการแล้วเสร็จจะช่วยส่งเสริมศักยภาพด้านการท่องเที่ยว และอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้า และบริการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ